กล้องไหนโอเค
ได้ค่ะ
รบกวนนิดหนึ่งค่ะวันนี้มาแจ้งความเรื่องอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ก็คือดิฉันน่ะค่ะได้ขายรถนะคะมูลค่า ยี่สิบ กว่าล้านให้กับเต็นท์รถแห่งหนึ่ง แล้วก็ตอนเนี้ยก็คือมัดจำก้อนแรกเนี่ยเขาจ่ายมาแล้ว แต่ว่ามัดจำก้อนที่สองเนี่ยก็คือเลยกำหนดสัญญาที่จะต้องจ่ายเนี่ยมาเกือบปีหนึ่งแล้ว แล้วก็เป็นเงินมูลค่าสูงพอสมควรก็คือเกือบ สี่ ล้านบาท แล้วก็มีการผิดสัญญาอีกข้อหนึ่งก็คือการที่ตกลงกันว่าเขาจะต้องโอนชื่อรถออกใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็ยังไม่ได้โอน แล้วก็ในระหว่างที่รถเนี่ยยังเป็นชื่อดิฉันอยู่เนี่ยที่จัดไฟแนนซ์เนี่ยก็เขาก็มีการผิดนัดชำระไฟแนนซ์หลายเดือนติดแทบจะทุกเดือนเลยก็ได้ ก็เลยทำให้ดิฉันเนี่ยเหมือนเสียเครดิตด้วย แล้วก็เสียชื่อเสียงตรงนี้ด้วยค่ะ
เป็นรถอะไร แล้วเหตุเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง หรือมีความพยายามเจรจากันยังไงต่อบ้างไหมคะ?
ค่ะ เป็นรถ Porsche ค่ะ เอ่อ เป็นรถใช้ส่วนตัวเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เหตุเกิดก็คือได้ทำสัญญาซื้อขายเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วตอนเดือนมิถุนาค่ะ ใช่ แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับเขาแล้วหลายรอบ ก็คือคุยทุกเดือน ทวงถามทุกเดือน แต่ว่าไม่ ไม่ได้รับการตอบรับ คือเหมือนเขาก็บอกเหมือนก็อารมณ์คล้ายๆไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนตอนนี้เป็นกังวลยังไงอะคะถึงมาแจ้งความเห็นบอกว่าเอ่อมีมีแบ็คเป็นนายตำรวจใหญ่อะไรอย่างนี้จริง
ก็คืออย่างที่บอกคือเราก็คนทำมาหากินเนาะ เออ เราก็ผู้หญิงตัวเล็กๆ แล้วเราก็ได้พยายามที่จะคุยทุกวิถีทางแล้ว แล้วเวลามันก็ล่วงเลยมาจนเกือบปีแล้ว
ค่ะ
ค่ะ จนเราก็คิดว่าเออ มัน มัน คือถ้าเราคุยเองเนี่ย คิดว่ามันอาจจะไม่สำเร็จละ ก็เลยคิดว่าเออ อาจจะต้องมาร้องขอความเป็นธรรมให้ทางสื่อหรือว่าคุณตำรวจเนี่ยให้ช่วยดีกว่าค่ะ
ทางนู้นเขาบอกว่ายังไง หรือสื่อสารยังไงบ้างไหมคะ?
เขาก็บอก อืม เขาก็บอกแต่ว่าเขายังไม่จ่าย เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาจะทำเรื่อง เขาก็พูดตลอดว่าเดี๋ยวเขาจะทำเรื่องโอนชื่อรถ แต่ว่าเนี่ยก็พูดมาตั้งแต่มกรากุมภาจนตอนนี้ก็สิ้นปีแล้วก็ยังไม่ ไม่คืบหน้าค่ะใช่ค่ะ
ที่บอกว่าอ้างรู้จักตำรวจใหญ่นี่อ้างไหนยังไงบ้างคะเป็นการเชิงข่มขู่ไหม
ที่เรารู้มา
คืออันเนี้ยไม่ทราบ ยังไม่ทราบจริงๆค่ะ รู้แต่ว่าเขาก็มีแบ็คใหญ่พอสมควร แล้วคือทางเราก็ ก็ไม่ ไม่ได้มีอะไรนึกออกไหมคะ เราก็คนทำมาหากินอย่างเงี้ย เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะ จะหันพึ่งไปพึ่งทางไหน ใช่
ทำไมถึงรู้สึกว่าเขามีแบ็คใหญ่พอสมควรเราไปเห็นเราไปเจออะไรมาถึงรู้สึกแบบนั้นนะคะ
คือเราก็ถามถามคนในวงการรถอะไรเงี้ยค่ะ เออ ถามเพื่อนหรืออะไรแบบเนี้ยว่า เออ คือคุณคนเนี้ยเขาเป็นใคร เออ หรือแบบ หรือเขามีสถานภาพทางการเงินที่มันไม่ดีหรือเปล่า หรือทำไมเขาถึงไม่ชำระหนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไปถามถามมาจากเพื่อนๆ
คนนี้ประกอบอาชีพอะไรคะเป็นที่รู้จักของสังคมไหม
เอ่อ เอาจริง ๆ ดิฉันก็ไม่ค่อยรู้จักเขาเหมือนกันค่ะ น่าจะแบบเป็นแบบเหมือนผู้อยู่เบื้องหลังมากกว่า
นักธุรกิจเหรอคะ
ค่ะ เป็นนักธุรกิจค่ะ
แล้วแล้วพอ
เป็นไฮโซ
อืม ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันคือ
ธุรกิจประเภทไหนคะ
ก็เกี่ยวกับ น่าจะเกี่ยวกับรถนี่แหละค่ะ
แล้วพอแบบว่าไปถามเพื่อนๆหรือแบบเช็คโปรไฟล์เขาอะเพื่อนๆเขาเล่าให้ฟังว่ายังไงอะว่าแบบเขาใหญ่ไหมหรือเขาแบบมี
ค่ะ
back ดีขนาดไหนยังไงอะ
ก็เหมือนก็บอกว่าเขาค่อนข้างเป็นคนมี มีฐานะ แบบไม่ได้ลำบากอะไร ก็เห็นซื้อรถอยู่เรื่อย ๆ ก็เลย เนี้ยเราก็เลยคิดว่า เออ ถ้าอย่างงั้นเขาอาจจะตั้งใจที่จะไม่ชำระเราหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเกิดว่าเขาไม่มีแล้วเขาบอกว่า โอเค ขอผัดผ่อนหรือมาทำสัญญาหรือมาตกลงกันเนี่ย เราก็ยินดีจะคุย แต่ว่าเหมือนทางนั้นเขาก็เหมือน แบบไม่ ไม่ทำอะไรเลย ไม่ ไม่แบบผิดสัญญา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลื่อนนัดชำระไปเรื่อย ๆ ค่ะ
ค่ะเรารู้จักกับเขาหรือเข้าไปดีลกันได้ยังไงคะ
เอ่อ มีเซลส์แนะนำ <coughs> ให้นำรถไปขายกับคุณคนนี้ค่ะ กับเต็นท์นี้ค่ะ
มีประวัติเขาเคยแบบเกิดเหตุอย่างนี้กับคนอื่นมาบ้างไหมคะ
คือเอาจริง ๆ ไม่ ไม่ ไม่ทราบเลยค่ะ ไม่ ไม่เคยเช็กเลย ใช่คือไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ในวงการนี้ขนาดนั้น แล้วเราก็เหมือนเราก็ทำค้าขายเนาะ ก็ ก็แค่ว่าเราจะไปขายรถ หนึ่ง คันแค่นั้นเอง
อืมแล้วพอเกิดเหตุเราได้คุยกับเซลล์คนที่แนะนำไหมคะว่าแบบมันเกิดแบบนี้ขึ้นแล้วเขาแบบยังไงบ้าง
เซลส์เขาก็คุยให้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าค่ะ
หลังจากนี้ถ้าแจ้งความดำเนินคดีแล้วจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอีกไหมคะหรือจะมีการยอมความหรือเปล่า
คือถ้าเกิดว่าเดี๋ยว เดี๋ยว ขอ ขออนุญาตให้ ให้ตำรวจแนะนำดีกว่า อันนี้ก็ยังไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าควรจะไปในทิศทางไหน
ขอคืนไหมครับได้ขอขอคืนยัง
เพราะว่า ของก็ยังไม่ได้คืนค่ะ รถก็ยังอยู่ที่เขาใช่ค่ะ
ยังอยู่ที่เขา
นี่มูลค่าเท่าไหร่อะคะ
รถ เอ่อ มูลค่าตอนขายใช่ไหมคะ ที่ตกลงกันคือ ยี่สิบสี่ ล้านค่ะ
อืมแล้วยังไม่ได้สักงวดเลยหรือว่า
เอ่อ คือเขา เขา เขาผ่อน เอ่อ ผ่อนดาวน์เนี่ย สอง งวด ก็คือเขาผ่อนมาแล้ว หนึ่ง งวด แต่งวดที่ สอง เนี่ย ก็คือเลื่อนนัด หมายถึงเรตการผ่อนดาวน์เนี่ย มาเกือบปีแล้ว ก็คือประมาณ สิบเอ็ด เดือน
ค่ะไอ้งวดแรกนี่คือเท่าไหร่อะคะที่ผ่อนดาวน์
งวดแรก ห้า ล้านบาท
ได้มาแล้วเนาะ
ได้มาแล้ว
แต่ว่าอีกยี่สิบกว่าละยัง่
เอ อ ที่ ที่เอ่อ
อา
เงินดาวน์เนี่ยมันจะประมาณ แปดล้านเจ็ด
อา
ค่ะ ก็คือ ห้า ล้านได้มาแล้ว เหลืออีก สามล้านเจ็ด ค่ะ ก็ยังไม่ได้ แล้วก็ เอ่อ ก็คืออย่างที่แจ้งว่าผิดนัดชำระมาประมาณปีหนึ่งค่ะ แล้วก็ แต่ว่าส่วนในเรื่องของการผ่อนเนี่ย ก็คือในสัญญาตกลงกันว่าเขาจะเป็นผู้ผ่อน ค่ะ แล้วก็ แต่ว่าการผ่อนก็คือผ่อนทุกวันที่ ห้า ของเดือน แต่ว่าเขาก็คือผ่อนเลต ผ่อนวันที่ สามสิบ บางทีก็ สอง สอง เดือนผ่อนที อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เราอะเสียเครดิตด้วย แล้วเราก็ แล้วเรานักธุรกิจเราก็ต้องมีการใช้วงเงินในการกู้ยืมเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆ แล้วทำให้เราเหมือนเราก็ทำธุรกิจต่อไม่ได้ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วตอนแล้วตอนเนี้ยค่ะมีการติดต่อไปยังคู่กรณีหรือยังคะว่าจะเอารถคืน
ก็มีการคุยกันแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังเดี๋ยวรอเอกสารให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ค่อยไปหน้างานอีกทีหนึ่งว่าเขาจะว่ายังไง
มีเรื่องอะไรกันมาก่อนไหมคะ
เอ่อ ไม่ ไม่มีค่ะ ไม่เคยรู้จักกันเลย ก็คือรู้จักกันครั้งแรกจากการซื้อขายรถคันนี้
ถ้า ถ้าติดต่อไปขอขอคืนรถกับเขาอะค่ะทางนั้นเขายินดีที่จะคืนไหม มีพูดคุยเรื่องนี้เบื้องต้นไปบ้างยัง
เอ่อ ยัง ยังไม่ได้คุย เพราะว่าเดี๋ยวคิดว่าอยากให้เอกสารมันชัดเจนก่อน แล้วก็ค่อยเอาไปคุยกับเขาทีเดียว เพราะว่าถ้าเราไปคุยลอย ๆ เนี่ย มันก็อาจจะไม่ลงตัวเหมือนเดิม ก็เสียเวลาเปล่า ก็เลยคิดว่าอยากจะให้เอกสารมันเรียบร้อยก่อนค่ะ
เราก็คือรู้ที่อยู่ของเขาที่เป็นหลักแหล่งแล้วใช่ไหมคะ
เอ่อ ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
รถรถคันนี้เป็นชื่อของเราเป็นผู้ครอบครอง
ใช่ค่ะ เป็นชื่อของเราเอง ของดิฉันเองเลย
ใช้มานานยังฮะ
เอ่อ ไม่นานค่ะ ก็พอเพิ่งซื้อมา แล้วก็แบบเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีเนาะ อย่างที่รู้
ซื้อสดอ่ะซื้อสดเหรอ
ๆกัน ไม่ค่ะ จัดไฟแนนซ์
จัดไฟแนนซ์
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าพอจัดไฟแนนซ์เสร็จแล้วพอเป็นชื่อ ชื่อเรา อย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วในสัญญาคือเขาต้องเป็นคนผ่อน แล้วพอเขาผ่อนเลตเนี่ย มันก็ทำให้เราเสียเครดิต ทำให้เราเหมือนไปกู้ซื้อบ้านไม่ได้ หรือกู้เงินมาลงทุนในธุรกิจไม่ได้
คือคือตอนนี้เราจัดเครดิตอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
จากอ่าชื่อมันต้องเป็นชื่อของไฟแนนซ์เป็นเป็นเจ้าของ
อา ค่ะ คือไฟแนนซ์เป็นเจ้าของ
ใช่ไหม
แต่ว่าเราเป็นผู้ที่ไป
เออ
ค่ะ
กังวลไหมว่าหลังจากที่เรามาแจ้งความก็แบบมาแบบพบสื่อเนี่ยจะแบบถูกข่มขู่หรืออะไรเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขามีแบล็คที่ค่อนข้างที่จะใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จริง ๆ ก็ ก็กังวลเหมือนกัน ก็ถึงได้ เจรจาต่อรองมาเรื่อย ๆ จนถึงวันนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็ เราก็ไม่อยากให้ เราก็ไม่อยากให้เรื่องมันมา ขนาดนี้ แต่ว่า คือตอนเนี้ยมันก็ เราก็คิดว่า เออ เราอาจจะ มันก็ต้องมาทางนี้แล้ว เพราะไม่งั้นเราคงไม่ได้เงินคืนอะ
ฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้มานี่คืออะไร
ค่ะ ก็ หลังจากที่ถามเพื่อน ๆ หลาย ๆ ท่าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่า เออ แบบ ทางคนซื้ออะ คือไม่ใช่ไม่มีเงิน ก็คือเป็นคนมีฐานะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบมี เป็นคนมีฐานะเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใน คนในวงการรถน่าจะรู้จักดี อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าการที่เขาไม่จ่ายเงินเราในราคาแค่แบบ คือมันเยอะสำหรับเราเนาะ แต่มันก็อาจจะไม่เยอะสำหรับเขา ในเงิน เงินดาวน์อีก สามล้านเจ็ด แล้วก็ การที่เขาไม่ได้มีความพยายามจะเปลี่ยนสัญญา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยไม่รู้ว่าเขาแบบตั้งใจที่จะแบบไม่จ่ายหรือเปล่า ค่ะ
รถจอดอยู่ที่ไหนตอนนี้
เอ่อ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะจอดอยู่ที่เขา
อยู่ในเต็นท์เขา
ใช่ค่ะ
อยู่ที่เต็นท์เขาได้เอาออกไปใช้กันบ้างป่ะ
ค่ะ คือดิฉันน่ะไม่ได้เอาออกไปใช้เลย
ทราบไหม
แต่ว่า คิดว่าเขาอาจจะมีการ
คือคือตอนนี้อยู่ในครอบครองของใครรถรถรถไปอยู่ใน
เอ่อ
ในการดูแลของใคร
รถคิดว่าน่าจะอยู่ที่เต็นท์เขา แต่ว่าตัวดิฉันน่ะไม่ ไม่เห็นรถมาตั้งแต่ขายไปก็ไม่เห็น
อ่า
แต่ว่าเคยมีใบ เอ่อ ให้จ่ายค่าปรับ
ครับ
ค่าปรับทางด่วนอะค่ะ เขาเรียกอะไร M-Flow ใช่ไหมคะ
อ่า
มาที่บ้านก็คือ
มีใบสั่งมา
ใช่ค่ะก็คือแปลว่าเขาอาจจะมี
ให้เสียค่าปรับ
ได้มีการเอารถไป
สถานที่ไหนอะสถานที่ไหน
ไปขับ เอ่อ น่าจะแถวมอเตอร์เวย์บางนาค่ะ
มอเตอร์เวย์บางนา มามากี่ใบฮะ
ใช่ เอ่อ ใบเดียวค่ะ
ใบเดียวเมื่อไหร่ฮะนานยัง
เมื่อสัก สาม เดือนที่แล้ว
สามเดือนที่แล้ว
ใช่
รถคันนี้ปอร์เช่รุ่นอะไร
เออเก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งมูลค่าเท่าไหร่ยี่สิบเท่าไหร่นะยี่สิบห้า
เออขายกันไปที่ยี่สิบสี่ล้าน
ยี่สิบสี่ล้าน อ่าทะเบียนตอนนี้เป็นได้ทะเบียน
เอ่
ยังป้ายแดงอยู่
อ ค่ะไม่ค่ะเป็นป้ายดำค่ะใช่
ป้ายดำละป้ายป้ายป้ายจริงละ
ใช่ ค่ะใช่
ทะเบียนบอกได้ไหม
ทะเบียนเออ
เผื่อใครไปเห็นตามถนน
อ๋อ <chuckles> ทะเบียนจำไม่ได้บอก
จำไม่ได้เหมือนกันนะ
บอกได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคจำไม่ได้
เออ ค่ะค่ะ
โอเคค่ะ
อยากอยากให้ตำรวจช่วยอะไรนะ
ก็ คืออยากให้
ช่วยเจรจา
ใช่อยากให้ช่วยเจรจาค่ะอยาก
ถ้าซื้อก็จ่ายตังมาถ้าไม่ซื้อก็เอาคืน
ใช่เพราะว่าในในตามสัญญาเนี่ยก็คือเขาเขาผิดหลายๆข้อมากแล้วซึ่งเออใช่เพราะนั้นก็คือเราแค่ก็แค่อยากได้
อ่า
ส่วนของเราคืนหรือถ้าเกิดว่าไม่ไม่จ่ายเงินเราก็จะขอรถคืนใช่ค่ะ
ครับ ขอรถคืน ไอ้เงินเงินดาวงวดแรกห้าล้านเราก็ยินดีคืนหรือไง
เงิน
ต้องมาคุยกัน
อันนั้นต้องมาคุยกันเพราะจริงๆแล้วมันเป็นส่วนที่เขาผิดสัญญาใช่คือจริงๆถ้าในสัญญามันได้ระบุไว้ชัดเจนว่า
ต้องมาคุยกัน ครับ อ่า
เออถ้าเขาเออผิดนัดชำระอ่ะก็คือยินดีให้ผู้ซื้อยึดรถคืนค่ะ
ครับ ครับ ขอเอ่อผู้ขายนี่เป็น ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับ
ค่ะ เอ่อทำธุรกิจเสื้อผ้าทำค้าขายค่ะ
ค้าขายนะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
เท่ากับว่าตอนนี้ที่เขายังเหลือไม่ได้จ่ายเราประมาณสามล้าน
ค่ะเออประมาณสามล้านเจ็ด
สามล้านเจ็ด
ค่ะแล้วก็ยังมีเงิน เอ่อที่ติดไฟแนนซ์อีกประมาณเก้าล้านกว่า ค่ะ
ติดไฟแนนซ์เก้าล้าน
ค่ะใช่ ได้ค่ะขอบคุณ
ก็คือ ติดไฟแนนซ์เก้าล้าน ติดเขาสามล้านแล้วก็ติดไฟแนนซ์เก้าล้าน รถยี่สิบสี่ล้าน
ก็มันก็ต้องเป็นห้าห้ากับสามก็เป็นแปดแปดกับเก้าแปดเก้าเป็นสิบเจ็ด
เป็น
เอ่อ
เป็นสิบเจ็ดสิบเจ็ดล้านแล้วราคามันยี่สิบสี่ล้าน
ใช่ ก็คือเขามีผ่อนไปด้วยระหว่างที่ตั้งแต่ซื้อเขาเขาผ่อน
เราผ่อนหรือเขาผ่อน อ๋อเขาเขาก็ผ่อนชำระของเขาไป
เดือนละ ใช่ค่ะเดือนละสามแสนตั้งแต่เดือนมิถุนามาจนถึงเดือนเนี้ยเขาผ่อนแต่ว่าเขาก็จะผ่อน
อ๋อ
late มันก็
เออ
แบบดีลวันที่ห้าเขาผ่อนที่สามสิบ
เออไม่ตรงงวดมั่งเออ
ใช่มันทำให้เราอ่ะเหมือนคือตอนนี้กู้เงินก็ยากอยู่แล้วแล้วพอเราเสียเครดิต
กลายเป็นมาปัญหามาอยู่ที่เรา
ใช่เราก็ทำธุรกิจต่อไม่ได้เพราะบางทีเราต้องการเงินไปกู้เงินมาหมุนในธุรกิจหรือใช่
เครดิตเราเสียเด้
คือเหมือนเขาตั้งใจหนี
ค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพียงแต่ว่าเท่าที่ทราบคือเขาเป็นคนมีฐานะ <chuckles> เขาเป็นคนมีฐานะแล้วเขาก็เพิ่งซื้อรถด้วยเขาเพิ่ง
เออ
แต่
เออ
ซื้อรถ
ขอรูปรถให้หน่อยได้ไหมคะหรือหลักฐานการโอนเงิน
อ๋อ
statement ที่พอจะส่งให้ได้ได้ไหม
ได้ค่ะได้
คือสงสัยว่าเขาเอารถไปเข้าไฟแนนซ์ได้ไงแต่
อ๋อคือรถอะเป็นชื่อพี่พี่เป็นคนไปเข้าไฟแนนซ์แล้ววันที่ขายอะก็คือเหมือนขายคือบางทีบางทีเอ่อตอนตอนที่ขายเนี่ยคือเนื่องจากว่าเขายังจ่ายเงินดาวน์ไม่หมดเราก็เลยยังไม่ได้ให้โอนชื่อไปแล้วการที่เขาจะโอนไปชื่อเขาได้เนี่ยคือมันต้องมี statement มีสองวิธีก็คือ ปิดวงเงินทั้งหมดในไฟแนนซ์ถูกไหมคะแล้วก็โอนเป็นชื่อเขากับอีกแบบนึงคือต้องยื่น statement ให้ไฟแนนซ์อ่ะแล้วไฟแนนซ์รู้สึกว่าโอเค statement นี้ผ่านพอที่จะผ่อนรถคันนี้ต่อ อย่างเงี้ยค่ะแต่คือเขาก็ไม่ปิดแล้วเขาก็ไม่ยื่น statement ไปที่ไฟแนนซ์ด้วยคือเขาไม่ได้เหมือนไม่ได้มีความพยายามที่จะที่จะทำตามสัญญาไว้
แต่แต่ที่เขาผ่อนงวดเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งผ่อนบ้างไม่ผ่อนบ้างเนี่ยเขาก็เขาเขาก็ผ่อนส่งค่างวดในในนามของเรา
ใช่ค่ะใช่เพราะว่ามันรถมันยังเป็นชื่อเราถูกต้องค่ะใช่
เพราะเพราะชื่อเรายังเป็นคนเช่าซื้ออยู่เออโอเค
รอบแรกวางเงินดาวน์แปดจุดสามล้าน
เอ่อห้าล้านคือเงินดาวน์ทั้งหมดอ่ะแปดจุดเจ็ดแต่ว่าแบ่งชำระเป็นสองงวด
เจ็ด
ค่ะงวดแรกวันที่หกมิถุนาห้าล้านแล้วงวดที่สองเนี่ยตกลงว่าจะเป็น
ห้า
เอ่อมกรามกราหกเจ็ดบอกว่าจะแบ่งจ่ายเดือนละล้านค่ะ
ซึ่งก็ตั้งแต่มกรามาก็ยัง่ไม่ได้ยังไม่จ่าย
ใช จนตอนนี้ก็สิบเอ็ดเดือนแล้วใช่ค่ะก็ได้
อ่า
หกเจ็ดอีกห้าล้าน
พยายามเจรจาหลายรอบแล้วใช่ค่ะ
ดูรูปรถหน่อย
อ๋อค่ะได้
ไอ้ดอกรูปให้หนูเลย
ได้ เดี๋ยว AirDrop ไปแล้วติดทะเบียนให้ด้วยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
ค่ะ อ๋ออายุสี่สิบสาม
AirDrop ชื่อฮันนี่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไปเจอกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันจะติด
เขาคืนไปแล้วใช่ไหมคะไม่
คือแล้วค่ะ คือไปทางพี่ก็เลยต้องเรียกมาติดเป็นหลักฐาน
อันนี้อันนี้
เนี่ยค่ะเอกสาร
ไปเตียคนอื่น
เอ็ม โฟล ว่า เออว่ารถ เหมือนมีการขับออกไปอะไรเงี้ยค่ะ
มีการใช้รถ
มีการใช้รถใช่
อืมจนไปจนไปโดนใบสั่ง
ขอโทษค่ะ
สีอะไรอ่ะ
สีเทาดำ
เทาดำ ได้แล้วก็หันมาโอเค แล้วเราซื้อมาจากย่านไหนอ่ะแถว
เอ่อโชว์รูมใช่ไหมคะตรงเขาเรียกอะไรเลียบด่วน
โชว์รูม เลียบด่วน
เดี๋ยวเข้าไปแลกบัตรไว้ก่อนได้
นี่เหรอ ที่เอานี่ไปขัน